ขอบคุณค่ะแม่ชี หนูว่ามีเรื่องทุกข์ใจอยู่สามเรื่องอะนะคะคือตอนนี้พ่อหนูเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือรักษามาสองปีแล้วค่ะณตอนนี้ก็คืออาการทรงๆทรุดๆอะค่ะ แล้วตอนนี้แกปวดเข่ามากอะค่ะ หนูอยากช่วยท่านแต่ว่าหนูไม่รู้จะทำยังไงต่อค่ะหนูกลุ้มใจอะค่ะ ค่ะส่วนเรื่องที่สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานหนูอะค่ะหนูรู้สึกหนูประสบปัญหากับเจ้านายกับลูกน้องค่ะจนหนูมีความรู้สึกว่าหนูไม่สนุกแล้วก็ไม่มีความสุขกับการทำงานเลยอะหนูอยากจะลาออกเลยอะค่ะ
อืม
แต่หนูก็อยากรู้ว่าถ้าหนูลาออกแล้วหนูหนูจะได้งานใหม่ไหมอะค่ะแล้วก็ทุกข์ใจเรื่องพี่ชายของหนูที่ทำเรื่องทุกข์ใจให้กับพ่อกับแม่อะค่ะมีแต่หนี้สินอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อแม่ต้องมาเป็นภาระให้ตลอดเลยอะค่ะหนูก็เลยอยากจะช่วยพ่อกับแม่ด้วยค่ะหนูก็อยากรู้บางทีหนูก็รู้ว่าตัวหนูต้องปฏิบัติยังไงในฐานะที่หนูเป็นลูกแต่ในขณะเดียวกันหนูก็มีพี่มีน้องอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูก็นึกถึงว่าในอนาคตหนูตอนนี้เหมือนหนูเป็นเสาหลักอะค่ะหนูต้องทำยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ตอบเรื่องที่ถามถึงเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะ ว่าไม่สนุกกับการทำงานเลย เพราะว่ามีกรรม
ค่ะ
เรื่องพ่อแม่
ค่ะ
เช่นพ่อแม่เขามีกรรมกับน้องหรือพี่เขาทะเลาะกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราคิดแทนเขาว่าทำไมน้องไม่เคารพแม่
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ไปตวาดน้องมั่งตวาดแม่มั่ง ว่าให้หยุดทะเลาะกัน
อืม ค่ะ
ส่งผลว่าพอเราไปทำงานเราเจอกรรมเลย
อืม
ก่อนจะไปทำงานเขาทะเลาะกันมันเรื่องของเขา
อืม
มันมันเรื่องของเขาแต่เราเอามาเป็นภาระทางใจถามว่าทุกครอบครัวเป็นอย่างนี้ไหมทุกครอบครัวเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ทุกครอบครัวเป็นอย่างนี้ ถ้าเห็นพ่อแม่ทะเลาะกับกับลูกอ่ะ เราเป็นเป็นพี่หรือเป็นน้องเราก็ต้องคิดว่าทำไมไปเถียงแม่อย่างนั้นทำไมไปเถียงพ่ออย่างนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วทุกทุกสองฝ่ายไม่เงียบ เราก็เลยบอกแม่เงียบ ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
พอบอกให้แม่เงียบแม่เขาเสียใจโยมไปโดนกระทบที่ทำงานเลย
อืม
ไม่ว่าโยมจะส่งอะไรป้อนอะไรเข้าข้อมูลเจ้านายเจ้านายก็ปฏิเสธ
ไม่พอใจแล้วก็ไม่อยาก
ไม่พอใจส่งข้อมูลอะไรไปที่ลูกน้อง ลูกน้องก็ไม่ปฏิเสธของสิ่งที่เราส่งให้
ค่ะ
นี่เป็นกรรมที่โยม เรื่องพ่อแม่ทั้งนั้น
อืม
นี่ถ้าโยมจะเป็นเสาหลักให้พ่อแม่เนี่ย น้องโยม กับพ่อแม่โยมเขามีกรรมต่อกัน
ใช่ค่ะ
เขาไม่พร้อมตอนที่เขาจะมาเกิด
ค่ะ
พ่อแม่ไม่พร้อม พอเขาเกิดมา เขาเหมือนมาเอาคืน
ค่ะ
เขาไม่เคยทำให้สองคนนี้มีความสุขใจเลย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่นั่งร่วมกินข้าวกินน้ำจะทั้งนอนเลย
คือตอนนี้น้องเขาก็ไม่ยอมคุยกับแม่หนูเลยอะค่ะเพราะเขาเหมือนว่าต่างเหมือนแบบมีแต่เรื่องอะค่ะ
ไม่อยาก ไม่อยากพูด
ทะเลาะกันใช่ค่ะหนูนึก
ตัวเขาก็บอก ตัวเขาก็คิดว่าถ้ายิ่งพูดก็ยิ่งทะเลาะกัน
ใช่ค่ะ
เลยใช้วิธีหยุดพูด
ต่างคนต่างอยู่เงี้ยค่ะอยู่ในบ้านเงี้ยค่ะ
มันมันไม่ได้ค่ะ ตอนนี้โยมเป็นลูกเนี่ยโยมรับมาเต็มเต็ม
ค่ะ
ให้ให้ ให้กรณีโยมเป็นเคสธรรมทาน
ค่ะ
ใครที่ดูแลพ่อแม่อยู่แล้วพี่น้องแตกแยกเนี่ย อย่าไปแคนอย่าไปคิดแทนพ่อแม่ อย่าไปคิดแทนน้อง
อื
ถ้าโยมคิดแทนแล้วโยมรู้สึกว่าเสียงเขาเริ่มดังขึ้นดังขึ้น โยมบอกเขาบอกว่าหยุดได้ไหม
ค่ะ
หยุดทั้งสองฝ่ายเลยอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกับเราเข้าไปอยู่ตรงกลางท่ามกลางกองไฟ แล้วเราเรารับกรรมมาเลยไปทำงานเราก็รู้สึกว่าเราห่อเหี่ยวตั้งแต่วันตั้งแต่ออกเดินออกจากบ้านเลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นกรรมในส่วนที่การขัดแย้งของที่บ้าน
อืม
แล้วจะคิดยังไงเวลาพ่อแม่ทะเลาะกันกับน้องกับพี่เราจะคิดยังไงจะวิธีคิดของเราจะคิดยังไง
หนูก็รู้ อืม หนูก็รู้สึกว่า
เราต้องคิดว่า
อืม
แม่กับพ่อเนี่ยเขามีกรรมกับน้องคนนี้ ถ้าเราพูดได้ก็เดินไปบอกน้องว่าให้ความเคารพแม่ด้วย ถ้าเขาไม่ฟัง พูดอีกครั้งหนึ่งว่านี่พ่อกับแม่เรานะ
ค่ะ
ถ้าเขายังไม่ฟังพูดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ถ้าอยากลงนรกก็ทำไป จบ
ค่ะ
ฐานะที่เป็นพี่
อืม
ถ้าโยมพูดตอบพูดมากไปฝ่านั้นโยมต้องรับกรรม
อืมเพราะหนู
เขาทะเลาะกัน โยมอย่าเพิ่งพูดนะอย่าเพิ่งแย่งซีนไม่ชี
ค่ะ อ่ะ
เขาทะเลาะกันสองฝ่าย สองฝ่ายเนี้ย ถึงเขาทะเลาะกันยังไงเขาก็ยังรักกัน
ค่ะ
แม่เขายังยอม ให้น้องเป็นยังไงก็ยังยอมแต่เรายอมไม่ได้เราเลยรับกรรมมาคนเดียว
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
ให้โยมให้โอกาสสามครั้ง คนที่โยมจะต้องไปบอกคือน้อง
อืม
แต่ถ้าพี่ทะเลาะกับพ่อแม่ ในกรณีพี่ทะเลาะกับพ่อแม่ถ้าเราเป็นน้องเงียบไปเลย เงียบไปเลยห้ามพูด ไม่ใช่เรื่องของเรา ถ้าเราเป็นน้องนะ อยู่บอกจะไปบอกกับพี่อะพี่ไม่ได้ต้องพูดอย่างนี้กับพ่อแม่ไม่ได้ ให้มีหน้าที่จะไปสอนพี่ นี่ตามตามหลักของพุทธศาสตร์เลยนะคะ ในเรื่องของคฤหัสถธรรมเขามีเขามีการแบ่งแยกเอาไว้ นี่คนนี้พ่อแม่ดุจพระอรหันต์ คนที่พี่นี่คนที่เป็นพี่อุ้มเรามาก็เหมือนกับแม่อีกคนหนึ่ง ดูแลน้องอะนะ แล้วก็ถ้าน้องขึ้นไปตวาดพี่ชีวิตวิบัติ เอาเอาเรื่องของโยมเป็นวิทยาทานใครเห็นแล้วใครที่กำลังมีปัญหาตรงนี้ จะได้ เลิกคิดแทน เป็นน้องเป็นน้องนะถ้าเป็นน้องเราเราบอกได้สามครั้ง พอสามครั้งแล้วเขาไม่ฟังเรื่องของเขาแล้วล่ะ ในฐานะที่เป็นพี่แต่ไปอยู่ๆแล้วไปบอกเขาว่าเลิกทะเลาะกันได้ไหม หยุดได้ไหมหยุดสักทีได้ไหมเรียบร้อย นะคะอยู่ท่ามกลางอยู่ท่ามกลางกรรม นี่นี่มันอยู่ในสังคมของทุกบ้าน ทะเลาะกันทุกบ้านไม่มีบ้านไหนไม่ทะเลาะกันมีบ้านไม่ชีไม่ทะเลาะกันหัวเราะทั้งวัน
ก็บางทีหนูยังรู้สึกแบบว่าเห็นบ้านอื่นอ่ะเขาพี่น้องรักกันหนูยังรู้สึกว่าหนูรู้สึกหนูเป็นปมด้อยอะแต่หนูก็แค่คิดเหมือนที่คุณแม่บอกว่าอย่าไปคิดแทนเขาหนูแค่คิดว่าทำไมพี่กับน้องอ่ะไม่รู้จักคำว่ากตัญญูรู้คุณพ่อแม่ ทำไมทำแต่เรื่องทุกข์ใจให้กับพ่อแม่หนูก็เลยแบบคิดแต่ว่าหลังจากที่มาฟังท่านบรรยายธรรมอะหนูก็เลยรู้สึกเลยว่า เราคิดแทนคนอื่นไม่ได้แล้ว